ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้เข้าร่วมงานนะคะสำหรับงาน Pet Fair Southeast Asia 2025 ที่จัดโดยบริษัท VNU Asia Pacific งานที่นำเสนอครบทุกมิติของอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยง ตั้งแต่วัตถุดิบโภชนาการและสุขภาพนะคะไปจนถึงนวัตกรรมด้านค้าปลีกและไลฟ์สไตล์ รวมผู้แสดงสินค้ากว่า 450 รายจาก 35 ประเทศ ครอบคลุมพื้นที่จัดแสดงกว่า 9,500 ตารางเมตร และ 10 พาวิลเลียนระดับชาติ เพื่อร่วมขับเคลื่อนนวัตกรรมความยั่งยืน และความร่วมมือข้ามพรมแดนในเศรษฐกิจสัตว์เลี้ยงที่เติบโตอย่างรวดเร็วของภูมิภาค ในระหว่างวันที่ 29-31 ตุลาคม ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพ โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะ ได้รับเกียรติจากดร.เดชา หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรม ดร.สุภวรรณนะคะ ประธานสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ดร.ชนินนะคะ รองประธานหอการค้าไทย รวมถึงมิสเตอร์เอ็ดวินนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโกบัสอีเวนต์และมิสเตอร์จัสตินนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท VNU Asia Pacific ในฐานะผู้จัดงานเข้าร่วมเปิดงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะก็งาน Pet Fair Southeast Asia นะคะเป็นงานมหกรรมจัดงานแสดงสินค้าที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเราก็จัดงานมาแล้วเป็นปีที่ 4 ค่ะก็งานของเราก็คือจะเน้นสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเกี่ยวกับสินค้าสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเริ่มตั้งแต่พวก ingredient วัตถุดิบในการผลิตแล้วก็ไปจนถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกนำเข้าให้กับตลาดสินค้าสัตว์เลี้ยงค่ะค่ะครั้งที่ 4 ในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้เพิ่ม pavilion จากหลายๆประเทศที่มาเข้าร่วมงานของเราในปีนี้นะคะก็เนื่องจากว่างานเราเป็นงานนานาชาติเราก็ต้องการเห็นสินค้าจากหลายๆประเทศซึ่งตอนนี้เรามี pavilion ทั้งหมด 12 pavilion ค่ะก็มีจากอเมริกาจากแคนาดาไต้หวันจีนญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์มีความหลากหลายจากหลายๆชาติมากรวมกันก็ประมาณ 35 ประเทศค่ะค่ะก็ต้องบอกว่ามีความตื่นตัวกันมากค่ะว่าตลาดสัตว์เลี้ยงตอนนี้เป็นตลาดที่บูมมากๆโดยเฉพาะหลังโควิดที่จบมาเนี่ย คนทั่วไปอะค่ะก็เริ่มหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากขึ้นการใช้ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงน้องๆทั้งหลายอะค่ะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมากๆตอนนี้ก็มีตัวเลือกในตลาดมากขึ้นดังนั้นผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็ต้องเข้ามาแข่งขันกันเยอะดังนั้นการที่จัดงานPet Fair Southeast Asia ก็เป็นโอกาสเปิด ให้กับทางธุรกิจต่างๆได้เข้ามาโฆษณาแล้วก็หาโอกาสใหม่ๆในตลาดค่ะก็ทิศทางก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับ2ของโลกแล้วที่ส่งออกสินค้าอาหารสัตว์มากที่สุดในโลกเรารองจากแค่ประเทศเยอรมันนะคะตอนนี้ในประเทศไทยเองก็มีการสร้างแบรนด์ของตัวเองเพิ่มขึ้นมากมายมีการส่งออกไปในประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นตอนนี้ก็มีถึงขั้นส่งออกไปถึงยุโรปอเมริกาด้วยเช่นกันดังนั้นก็ต้องบอกว่า ตลาดของเราแข็งแรงมากค่ะ ใช่ค่ะ ก็ประเทศไทยก็คือจุดเด่นของเราเลยก็คือจะเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ จะเป็นพวกอาหารแมวก็จะมาเยอะมาก การเลี้ยงแมวเยอะขึ้นเพราะว่าคนในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็อยู่ในคอนโดเลี้ยงน้องแมวก็จะเลี้ยงสะดวกมากกว่า ดังนั้นพวกอาหารแมวเลียหรือว่าอาหารที่เป็นอาหารเปียกก็ตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าสุดยอดของความฮิต ในตลาดเลยค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องบอกว่าการแข่งขันสูงแต่ว่าก็มีโอกาสเยอะมากเช่นกันค่ะแล้วก็มีความคาดหวังว่าเนื่องจากว่างานเราเป็นงานเดียวที่เป็นงานระดับ B2B เนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราก็มีคาดว่าจะมีผู้เข้าชมมาจากประเทศเพื่อนบ้านเยอะนะคะ โดยเฉพาะมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของงานที่ไม่มีที่อื่นสู้เราได้นะคะ แล้วก็เรื่องจะมีธุรกิจเกิดขึ้นในงานมากขนาดไหนเนี่ย เราก็คิดว่าน่าจะในระดับร้อยล้านพันล้านเลยค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าธุรกิจตอนนี้โตเร็วมากค่ะ ก็งานเริ่มขึ้นวันนี้ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคมนะคะ งานเราเปิดเวลา 10 โมง แล้วก็เสร็จเวลา 5 โมงเย็น แต่ว่าวันสุดท้ายวันศุกร์ที่ 31 จะปิดงานตอนบ่าย 3 ค่ะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จาก Facebook หรือว่า Instagram ของงาน Pet Fair Southeast Asia ได้เลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของการจัดงานได้เลยนะคะ